ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Kimetsunoyaiba นะคะ หรือว่าเกมดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าในเซิร์ฟจีนนะคะ ตอนนี้มีอัปเดตตัวเทพเข้ามาแล้วนะคะน่ะตัวอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นกิจกรรมตรงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมโยริอิจินั่นเองนะ ซึ่งเป็นการเอาตัวเจ้าโยริอิจินะคะ เข้ามาในเกมนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยไล่เก็บแต้มนั่นเองนะ เออ เดี๋ยวพาไปดูว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เจเข้ามาเจเพิ่งเห็นเจก็ตกใจเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเนาะ อ่า อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋า รวดเร็วสุดๆ แต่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 ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิด แปดโมงถึงตีสองเลยเด้ออ้าก็คือเราจะมาเล่นนะคะในโหมดนี้แล้วก็กระจายแบบกระจายกงจักรใช่ไหมเออไปเรื่อยๆนะคะ เก็บคะแนนเก็บแต้มอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เก็บเม็ดสีเขียวๆนะคะ ตรงนี้ เอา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 เอ๊ะเอ๊ะอ๋อ มันต้องหันให้ถูกทางด้วย โอ้โห อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบเพิ่ม skill นะคะ เหมือนที่เราเคยเล่นแบบในด่านแบบอ่าพวกอิโนสุเกะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็กดเลือกไปนะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร อ๋อ เฮ้ย เท่ โอ้เท่ เอาเอาเท่เหมือนกันนะ เอ้ย เลือดเราลดเหมือนกันนะเนี่ย ชึบชึบชึบบังคับไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แฮะ โอ้ย แล้วก็เก็บไอเม็ดสีเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็จะ up level ไปผ่านด่านต่อไปเนาะ แล้วก็เลือกอันนี้ดีกว่า เพราะอันนี้เลเวลสองนะคะ ไม่รู้คืออะไรกดไปก่อน ชึบ อ๋อ แล้วก็เก็บเพชร เก็บเพชร เก็บเพชร แล้วก็มีให้เลือกมาอีกแล้วนะคะ อ่า ก็กดไปนะ ไม่แน่นะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าโมเดลมาแบบนี้แล้วเนี่ย อนาคตนะคะ อาจจะมีก็ได้นะ เป็นแบบโยริจินะคะ เพราะ skill เขาก็มาสักขนาดนี้แล้วนะ มีการคิด skill ให้เสร็จสรรพนะคะในตรงนี้ อืม เราก็เก็บเพชรไปนะคะ แล้วก็ up level ไปเนาะ อ่า มีบอสด้วยนะคะ บอสตัวสีฟ้านะ ไม่ยอมตายง่ายๆ เออ เราจะตายก่อน รอดมาเข้าวง โอ้ เราก็ได้หีบนะคะ หีบตรงนี้คืออะไร เราได้ skill นะคะ ได้ skill มานะ อุ๊ย กดอ่านไม่ได้เสียดายมากเลยนะคะ นึกว่าจะแบบเป็น skill ให้เรากดอ่านเพิ่มเติมเนาะ อ่า โอ้โห โคตรเท่นะคะ บอกเลยว่าถ้าเข้ามานี่แบบ โอ้โห โคตรตึงนะตัวนี้ อือหือ เฮ้ย อันนี้คือ skill เราปะอ๋อ skill ที่เราเลือกนะคะ โอ้โห โมเดลมาขนาดนี้แล้วต้องมีแล้วปะเนี่ย โยริจิ ต้องเข้าเซิร์ฟแล้วปะเนี่ย อาจจะเป็นตัวละครถัดไปหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนี่คือแบบ โอ้โห โคตร โคตรเอานะ อ่า แล้วเราก็ได้ของมาอีกนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า skill เรานี่คือแบบเต็มตัวแล้วนะ ยืนอยู่เฉยๆก็ได้นะคะ ตอนนี้ คือแบบของโคตรเยอะนะ ของโคตรล้นโคตรฟู เราต้องคอยหาไอ้ตัวสีม่วงๆนะคะ ที่มันเป็นเหมือนบอส เวลามันตกเราจะได้เก็บกล่องนะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ ก็เป็นน้ำยาเนาะที่เราสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน่าจะใช้ ช่วยเกี่ยวกับเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราเจอบอสแล้วนะคะ ตรงนี้ เออ กล่อง drop มานะคะ ได้เป็นเพิ่มเลือดเนาะ ตรงนี้ โอ้โห ตอนนี้โคตรเท่นะคะ โอ้โห ใครเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยตอนนี้ คือแบบวง skill โคตรใหญ่ แล้วก็เอาเพิ่มเลือดเลเวลสามไปนะ อ๋อ โห ใช้แล้วเป็นน้ำยาแบบว่าทำ damage แบบเป็นวงกว้างนะคะ แบบ เอ โอ อี นั่นเองเนาะ เออ โคตรเท่นะ ในจุดที่เรายืนนะคะ ก็จะมีน้ำยาแบบสีม่วงๆออกมาทำให้แบบ กำจัดศัตรูได้เนาะ อันนี้ก็คือเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เก็บหินสีเขียวนะคะ พอหินสีเขียวเต็มตรงนี้นั้นหลอดตรงนี้ก็จะสามารถ up level ไปนะคะ แล้วก็เลือกแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอะเลือก skill เพิ่มอะไรอย่างงี้เนาะ อื้อหือ โคตรโหด ปึ๊บ ได้กล่องมานะ ได้ skill level สองมา ชึบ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  อื้อหือ ตอนนี้คือ <laughs> เรียกได้ว่า โอ้โห skill โคตร โคตรเท่นะ โคตรโกงตอนนี้ คือแบบใครก็เดินเข้าใกล้ไม่ได้แล้วอะ แต่จริงๆนะคะ รู้สึกว่าไอเกมแบบ gameplay ตัวเนี้ยเหมือนสนุกกว่า gameplay ของจริงอีกนะคะ คือเล่นไปเรื่อยๆเพลินๆอะไรเงี้ย เออ แบบเล่นชิลๆนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ เก็บเวล เก็บอะไรไปเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นกล่อง เออ เขาทำออกแบบมาดีนะ อืม เหมือนช่วงหลังๆมาเนี่ยจะแบบ มี monster เข้ามาเยอะมากนะคะ เฮ้ย เราเจอ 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 เราเจอแมงมุมปะ เป็นแบบบอสตัวใหม่นะคะ โอ้คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอบอสตัวใหม่ไปเรื่อยๆ อ่า เราก็ผ่านแล้วนะ เลเวลหนึ่ง เราก็ได้เพชรมายี่สิบ อ๋อ ก็คือเราจะเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อ่า เอ้ย เลเวลสองเราคือก็จะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนไอ้นี่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสไตล์แบบอาวุธเราไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย ก็ดีนะเล่นไปเพลินๆนะคะ แบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นด่านที่ให้เราเข้ามาตะลุยนะคะ แล้วก็ ฆ่า monster นะคะ แล้วก็เปิดบอสไปไปเรื่อยๆเนาะ เปิดเจอบอสใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าในอนาคตเนี่ย ตอนนี้คือแบบเขามีการอัพโหมด มีการทำโมเดลของตัวโยริอิจิเข้ามาแล้วนะ ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะเตรียมรอได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวลองใช้ระเบิดดูก่อนไป เอ้ย เคลียร์แบบรวดเร็วนะคะ โอ้ จริงๆแอบเสียดายแฮะ น่าจะใช้ตอนแบบศัตรูเยอะๆกว่านี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เรากินเม็ดเขียวแบบสบายๆนะ ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็ใครที่เล่นเซิร์ฟจีนอยู่นะคะ ก็ไปลองเล่นดูกันได้นะ อยู่ในตรง story mode นะคะ ก็คือเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถมาเก็บเพชรตรงนี้นะคะ แล้วก็ ฆ่าตัว monster ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ up level เนาะเออ แล้วก็มันก็จะมีบอสหลายๆตัวนะคะ ให้เราแบบว่าฆ่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มี skill นะของโยริจินะคะ ที่แบบโอ้โหเป็น skill แบบไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ จันเหมือนเหมือนเป็นปานปานจันทาอะไรสักอย่างนะคะ ปานตะวันนะคะ บวกกับปานแบบหลาย ๆ อย่างนะคะ เออ ก็มีแบบโอ้โหบอกได้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าทำโมเดลมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ของจริงต้องมาแล้วไหมพี่ เออ ต้องมีแบบ skill จริงมาแล้วไหมเออ รอเตรียมตัวได้เลยนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีมาหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็มีโหมดตรงนี้มาให้เล่นนะ ใครที่ อยากลองเล่นนะคะ ก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ดูคลิปกันมาถึงตอนนี้ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่ เมื่อเอ่อเมื่อเจอไอ